สวัสดีครับ วันนี้มีความคิดเห็นของชาวอาเซียน ปิดดีลกริพเพน E/F เขมรหลอนหนักกว่าเดิมขู่สวีเดนห้ามไทยใช้โจมตีเขมร ก่อนไทยและสวีเดนจะลงนามปิดดีลซื้อขายกริพเพน E/F นายฮุนเซนก็ได้ออกมาเตือนรัฐบาลสวีเดนว่า ถ้ายอมขายให้ไทยสวีเดนจะเสียภาพลักษณ์ประเทศแห่งสันติภาพ แต่รัฐบาลสวีเดนก็ไม่สนใจเดินหน้าปิดดีลทันที แม้ความพยายามที่ไม่มีใครสนใจของนายฮุนเซนในการขัดขวางดีลซื้อขายกริพเพน E/F แต่สื่อเขมรก็ไม่ยอมลดละความพยายามยังอ้างถึงคำขู่ของนายฮุนเซนว่า สวีเดนและไทยต้องทำสัญญาห้ามใช้กริพเพนโจมตีประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเขมร ไม่อย่างนั้นเขมรจะคว่ำบาตรทั้งสองประเทศ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสวีเดนกล่าวในนามรัฐบาลกระทรวงกลาโหมและบริษัทซาบตอกหน้าเขมรว่า ไทยมีสิทธิ์ใช้กริพเพนตามกฎหมายระหว่างประเทศและเพื่อปกป้องตนเอง ตราบใดที่ไทยปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศก็สามารถใช้ได้ EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน ว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวอาเซียนท่านแรกครับ มีญาติอยู่ติดชายแดนลาวเขมรเขาบอกว่าคนเขมรได้ยินเสียงเครื่องบินรบไทยทีไรต้องสะดุ้งเหมือนถูกผีหลอกทุกครั้ง ทั้งที่จริงแล้วไทยอาจจะแค่บินฝึกซ้อมธรรมดาก็ได้ ที่หลอนกันจนไม่เป็นอันกินอันนอนก็ต้องไปโทษนายฮุนเซนนะที่หาเรื่องไทยก่อน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นายฮุนเซนขู่จะคว่ำบาตรสวีเดนถ้าขายกริพเพน E/F ให้ไทยฟังแล้วก็อยากจะหัวเราะดังๆ GDP เขมรทั้งประเทศไม่รวมสแกมเมอร์ยังน้อยกว่ารายได้ของห้างหรูในย่านออชาร์ดที่สิงคโปร์ประเทศของฉันซะอีก เป็นแค่ประเทศด้อยพัฒนาที่อาจจะขู่สวีเดน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอถามในฐานะคนฟิลิปปินส์เขมรจะมีปัญญาอะไรคว่ำบาตรไทยและสวีเดน ก็ในเมื่อไทยมีเงินซื้อส่วนสวีเดนก็เต็มใจขายแล้วเขมรจะไม่ยุ่งอะไรด้วย อีกทั้งไทยก็มีวุฒิภาวะปฏิบัติตามหลักสากลในกฎของการปะทะไม่ยิงมั่วซั่วเหมือนเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เงื่อนไขตลกปัญญาอ่อนห้ามไทยใช้กริพเพนโจมตีเพื่อนบ้าน แล้วถ้ามีเพื่อนบ้านหมาๆอย่างเขมรที่เป็นฝ่ายยิงไทยก่อนจะให้ไทยยกมือไหว้แล้วโดนเขมรยิงฟรีหรือไง รัฐบาลไทยต้องเด็ดขาดเหมือนกับรัฐบาลเวียดนามของฉัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เมื่อก่อนเขมรมันไม่กลัวไทยเพราะมันรู้ว่ารัฐบาลไทยไม่เอาจริงเหมือนรัฐบาลเวียดนามของเรา แต่เหตุการณ์นี้ทำให้เขมรต้องคิดใหม่เพราะไทยเด็ดขาดขึ้น ถ้าเขมรยังซ่าอาจจะได้เห็นกริพเพนบินมาถึงพนมเปญหย่อนไข่ใส่บ้านนายฮุนเซน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ไร้สาระไม่จำเป็นต้องสนใจเขมร เพราะไทยก็ใช้กริพเพนตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อปกป้องตนเองเหมือนที่สวีเดนกล่าวอยู่แล้ว แนะนำจากอินโดนีเซียควรจะเป็นเขมรมากกว่าที่ต้องสัญญาจะไม่ลุกลานไทยให้ไทยต้องเปลืองระเบิด ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรขู่จะคว่ำบาตรไทยกับสวีเดนถ้าดีลซื้อขายกริพเพน EF เกิดขึ้นจริง อะไรที่ทำให้เขมรมั่นใจว่าไทยกับสวีเดนต้องลำบากถ้าถูกเขมรคว่ำบาตร คนเขมรก็ไม่ต่างกับคนพม่าเพื่อนร่วมชาติของฉันที่ตะเกียกตะกายเข้าไปหางานทำในประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ในฐานะคนเขมรรู้ดีว่าเสียงคัดค้านของท่านฮุนเซนไม่สามารถหยุดยั้งดีลซื้อขายกริพเพน EF ได้ เพราะทั้งไทยและสวีเดนมองแค่เรื่องผลประโยชน์ไม่สนใจหลักมนุษยธรรม แต่ท่านฮุนเซนสัญญาว่าจะจัดหาเครื่องบินรบเอาไว้มาต่อกรกับเครื่องบินรบไทยแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในโลกโซเชียลตอนนี้กำลังมีแคมเปญช่วยกันบริจาคเงินเพื่อซื้อ F-15 มือสอง พวกเราชาวเขมรทุกคนต้องช่วยกันบริจาคถ้ามีเครื่องบินรบไทยคงไม่กล้ารังแกพวกเราอีก ก่อนจะได้ F-35 ตามที่ท่านฮุนเซนสัญญาตอนนี้ต้องเอา F-15 มือสองก่อน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรบอกว่าสวีเดนจะเสียภาพลักษณ์เพราะขายกริพเพน EF ให้ไทย ในฐานะคนอินโดนีเซียขอบอกเขมรเช่นกันว่า สวีเดนขายอาวุธให้หลายประเทศทั่วโลกภาพลักษณ์แน่นกว่าปูนซีเมนต์ไม่เหมือนภาพลักษณ์ของเขมรที่ก่อนจนเหลือแต่ฝุ่น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สวีเดนก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีการบิน การที่ไทยใช้กริพเพน EF ก็ถือว่าเพิ่มความสมดุลและสะท้อนถึงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในภูมิภาคอาเซียน แนะนำเขมรจากสิงคโปร์ให้อยู่แบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวจะดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ดีลซื้อขายกริพเพน EF ระหว่างไทยและสวีเดนมันไม่เป็นภัยต่อประชาชนเขมรแน่นอน แต่มันจะเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจตระกูลฮุนที่อยู่กับประชาชนเขมรมาเกือบ 40 ปี แนะนำจากเวียดนามถ้าประชาชนเขมรฉลาดก็อย่าต่อต้านดีลนี้ แต่ถ้าโง่ก็เชื่อตระกูลฮุนต่อไป จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เวียดนามก็ไม่ต่างกับไทยทำไมต้องเชื่อเวียดนามด้วย บรรพบุรุษเขมรของฉันสอนเอาไว้ว่าทั้งเวียดนามและไทยคือโจรขโมยดินแดนเขมร อย่าเสี้ยมให้ประชาชนเขมรมีอคติกับคนในตระกูลฮุนเพราะมันไม่ได้ผล กริพเพน E/F ของไทยคือภัยคุกคามประชาชนเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ กริพเพน E/F ถึงมันจะเล็กแต่มันก็แรงและทันสมัยนะ ถ้าบินเข้าไปให้ผู้นำเขมรได้ยินเสียงถึงที่บ้านคงจะหลอนและช็อกแน่นอน กองทัพอากาศฟิลิปปินส์ของฉันก็มีกริพเพน E/F อยู่ใน list สำหรับเป็นตัวเลือกพิจารณาแข่งกับ F-16 ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แนะนำจากมาเลเซียไทยและกัมพูชาควรจะเจรจาหาทางออกด้วยสันติวิธีให้มากกว่านี้ เพราะถึงแม้ไทยจะมีกริพเพน E/F ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้โจมตีเพื่อนบ้านได้ตามใจ ดังนั้นต่างฝ่ายต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันปัญหาถึงจะแก้ไขได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เหตุเพราะไทยมีชายแดนติดเขมรยาวพอๆกับติดพม่าประเทศของฉัน ดังนั้นการมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยจึงเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อป้องปรามประเทศเพื่อนบ้านที่คิดไม่ซื่ออย่างเขมร เขมรเป็นขอทานโลกไม่ใช่ตำรวจโลกที่จะสั่งประเทศไหนก็ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรไม่เคยคิดลุกลานใครจึงไม่มีความประสงค์ที่จะประจำการเครื่องบินรบ ซึ่งแตกต่างจากไทยและเวียดนามที่มีเครื่องบินรบประจำการเอาไว้ลุกลานประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือเหตุผลทำไมท่านฮุนเซนถึงได้คัดค้านและพยายามล้มดีลซื้อขายกริพเพน E/F ระหว่างไทยและสวีเดน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่จริงฉันคนเวียดนามไม่เชื่อที่เขมรไม่มีความประสงค์จะประจำการเครื่องบินรบ แต่เพราะเขมรไม่มีปัญญาซื้อมากกว่าถึงได้กลัวและอิจฉาเพื่อนบ้าน ไม่ต้องกลัวถ้าเขมรเคารพกฎหมายระหว่างประเทศก็ไม่มีใครทำอะไรได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ บรูไนประเทศเล็กๆของฉันคงไม่กล้าคว่ำบาตรไทยและสวีเดนด้วยเหตุผลนี้ เพราะเข้าใจดีว่าการคว่ำบาตรไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับประเทศเล็กหรือด้อยพัฒนา ถ้าเขมรทำจริงก็จะกลายเป็นการโดดเดี่ยวตัวเองยิ่งจะทำให้ประชาชนอดอยากมากกว่าเดิม ความคิดเห็นของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายครับ ผลจากการปะทะกันระหว่างเขมรกับไทยล่าสุดทำให้ชาวเขมรทั้งประชาชนและทหารได้รับประสบการณ์ที่เลวร้ายจากการโจมตีของ F-16 และกริพเพน ในฐานะคนเขมรขอคัดค้านและประณามไทยกับสวีเดนที่ตกลงซื้อขายกริพเพน E/F นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน ไม่ได้เหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนทั้งอาเซียนครับ